ขอดูเวลานิดนึงนะคะ ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง สองสิบสอง ยี่สิบสอง โอเค สักครู่ค่ะ ปั่น ถ้าอย่างชั่ว กระตุกสองครั้ง เพราะ กระตุกเพื่ออะไร เพื่อให้มันดึงของที่อยู่ข้างล่างขึ้นมาค่ะ ขอดูความละเอียดของเนื้อฟักทองก่อนนะคะ ว่าละเอียดตามที่หน่อยพอใจไหมนะ สักครู่นะคะ ขอดูนิดนึง ขอละเอียดกว่านี้อีกสักรอบ ขอละเอียดกว่านี้หน่อยนะคะ โอเค กระตุกสองครั้ง อ่า ค่ะขึ้นมาแล้ว โอเคค่ะ โอเค พอใจแล้วค่ะ พอใจแล้วนะ โอเคค่ะ พอใจแล้วขอตัดไฟก่อนนะคะ เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุ อือฮึ เอาล่ะ คราวนี้ทำยังไง ตัวนี้ก็จะใส่ผสมนะคะ เพื่อจะอยู่ในชามนี้ ชามนี้แล้วกันนะคะ ดูนะคะ เวลาที่คุณทำไข่และ กะทิและน้ำตาลมันใส่ในฟักทองแล้วยังเหลืออยู่ อย่าทิ้งนะคะ อย่าทิ้ง นำมาทำได้ หนึ่ง นำมาทำเป็นขนมเค้กอย่างที่ไหนกำลังทำอยู่นี่ พอเราใช้แล้วเราเหลืออีกนะคะ เหลือแล้วเราสามารถทำ นำไปซื้อฟักทองใช่ไหมคะ แล้วก็มาทำหั่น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  แล้วก็ใส่ในถาดหรือใส่ในถ้วยก็ได้ค่ะ แล้วก็ไปนึ่งได้อีกนะคะ แบบนี้ค่ะ เอาละนะ ดูนะ เอาลงแล้วนะคะ โอเคค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ สีเหลืองทอง เมื่อวันเสาร์ที่ไปที่งานนะคะ จะมีฟักทองอีกพันหนึ่งนะคะ ชื่อพันธุ์บัตเตอร์นัทค่ะ จะเป็นลักษณะเหมือนน้ำเต้าค่ะ รูปร่างไม่ใช่เป็นหน้าตาเป็นฟักทองเลย แล้วก็เขาได้นึ่งให้เราชิมรับประทานแล้ว โอ้โห รู้สึกชอบค่ะ แต่เขาไม่ได้มีจำหน่ายนะ แต่มีเมล็ดมาจำหน่าย ซึ่งหน่อยได้ซื้อนะคะแล้วก็จะมาทดลองปลูกนะคะจะมาทดลองปลูกด้วยปุ๋ยอินทรีย์เก็บตะวันนะคะที่ซื้อมาจากแอปพลิเคชัน moomall มีทุกอย่างเลยค่ะมีปุ๋ยมีอุปกรณ์มีน้ำส้มควันไม้มีทุกอย่างที่เกี่ยวกับเกษตรกรนะคะจะนำไปใช้เกี่ยวข้องกับการผลิตได้ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วปุ๋ยของเราก็จะมีหลายยี่ห้อมากๆนะคะหลายยี่ห้อปุ๋ยตาเก็บตะวันนะคะแล้วก็ปุ๋ยมีทั้งหมดต้องเป็นสิบกว่ายี่ห้อเลยค่ะที่อยู่ในแอปพลิเคชันของเรานี้นะคะ เสร็จแล้วตอนนี้เราได้เนื้อฟักทองออกมาแล้วขอแยก แยกที่ปั่นไปก่อน ที่ปั่นสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ มาแยกไป นี่คือ เนื้อฟักทองปั่นรวมกับกะทิ นะคะและอะไรและเจ้าตัวน้ำนมข้นจืดระเหยผสมกับน้ำอย่างละครึ่งส่วนเท่ากับห้าสิบกรัมใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็จะมาใส่ ปริมาณขอดูหน่อยนะหนึ่งคัพเหรอคะ ขอดูนะคะถ้าหน่อยจะใช้ความหวานมากนะคะก็ลองดูสิขอใส่หน่อยนะคะหนึ่งคัพตอนนี้หนึ่งคัพลองไปสักครึ่งหนึ่งสิคะ ต้องดูต้องคนด้วยนะคะ ครึ่งคัพสักครู่ค่ะ ขอคนก่อน ขอคนส่วนผสมก่อน ขอชิมด้วยจะชิมด้วยค่ะ ขอแตะชิมนิดนึงนะคะ ถึงแม้ว่าไข่ไม่สุกอันตรายนะคะเราทราบข้อมูลนี้มาจากสมัยไหนสมัยที่เกิดไข้หวัดนกใช่ไหมคะเมื่อประมาณไข้หวัดนกนี่เกิดเมื่อประมาณสัก ประมาณหก หกเจ็ดปีที่แล้วใช่ไหมหกเจ็ดปีถึงแปดปีที่แล้วค่ะขอชิมนิดนึงค่ะ ถ้าเป็นเค้กอาจจะต้องหวานขึ้นมาอีกนิดนึงขอใส่อีกนิดนึงค่ะ ชิมนะคะชิมก่อน ชิมอีกครั้งค่ะ อืม หวานแบบนุ่มนวลนุ่มนวลนะคะ เอาล่ะคราวนี้การทำเค้กครั้งนี้ก็จะใช้มีสองวิธีอีกนะคะใช้ซึ้งนึ่งนะคะซึ้งนึ่งแบบนี้เวลานึ่งจะต้องนึ่งไปนา นได้ยินไหมคะเสียงนานหนึ่งชั่วโมง ทุกๆสิบห้านาทีจะต้องเปิด ขยับดูแล้วปิด เปิด แล้วปิด เปิดและปิดนะคะแล้วก็พอใกล้ๆหนึ่งชั่วโมงก็ใช้ไม้ ไม้จิ้มลูกชิ้นค่ะจิ้มลงไปแล้วก็ดูถ้าไม่มีแฉะแฉะติดไม้แสดงว่าสุกแบบนี้นะคะวันนี้เราจะลองด้วยสองวิธีคือจะใช้ซึ้งนึ่งกับใช้ หม้อทอดไร้น้ำมันตัวนี้นะคะหม้อทอดไร้น้ำมันที่หน่อยซื้อมาจากห้าง moomall เช่นเดียวกันนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะซื้อแล้วหน่อยเป็นสมาชิกหน่อยจะได้ ส่วนลด และคะแนนสะสมด้วยมาทำธุรกิจเป็นนักธุรกิจ moomall ประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆได้มาใช้ด้วยเพราะว่าใช้ดีนะคะประหยัดไฟใช้เวลาสั้นค่ะเอาละตอนนี้ใส่พิมพ์ก่อนนะคะใส่พิมพ์ที่เตรียมไว้ พิมพ์ที่เตรียมไว้ค่ะ เคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะ เวลาเราคว้านเม็ดฟักทองคว้านฟักทองออกมันจะมีเม็ดแบบนี้เห็นไหมคะเม็ดแบบนี้แล้วมีใยๆแบบนี้นะคะเอาออกมาเลยค่ะนั่นแหละ แต่ว่ามันจะมีใยนะคะใยที่ติดกับ ติดกับด้านก้นของฟักทองด้านล่างของฟักทองนั้นน่ะไม่ต้องดึงขึ้นนะคะ ใยที่มันติดอยู่ที่ตัวของฟักทองด้านก้นน่ะมันจะมีใยอยู่ใช่ไหมเราดึงเอาแต่เม็ดออกเพื่อให้ใยนั้นน่ะ มันเกาะแน่นกับเจ้าตัวสังขยาที่เราใส่ลงไปนี่นะคะ ตอนนี้เราจะใส่พิมพ์นะคะหน่อยได้เตรียมพิมพ์แล้วก็ใส่กระดาษเอาไว้นะใส่กระดาษไขรองไว้นะคะ ใส่กระดาษไขรองไว้ เราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวพิมพ์ที่จะใช้กับหม้อทอด ไร้น้ำมันเพราะมันสูงนะคะส่วนตัวนี้จะเอาไว้ใส่กับหม้อนึ่งนะคะ หม้อนึ่ง ยังไม่พร้อมเพราะว่ายังนึ่งฟักทองอยู่ก็จะใช้วิธีนี้ ใช้ที่เทที่ตัวพิมพ์นี้นะคะ พิมพ์นี้ค่ะขยับนิดนึงนะคะเทลงไปเลยค่ะปื๊ด ปื๊ดเอาละเศษสามส่วนสี่ของพิมพ์ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เศษสามส่วนสี่ของพิมพ์สวยไหมคะ พิมพ์ที่หนึ่ง พิมพ์ที่สองค่ะสักครู่ค่ะ ปื๊ด เศษสามส่วนสี่ของพิมพ์ค่ะ พิมพ์ที่สองพร้อม พอดีอาจจะติดเปลือกฟักทองสีเขียวมานิดนึงนะคะตอนนี้วางแล้วค่ะ วางพิมพ์ลงไปค่ะ ใช้ความร้อนหนึ่งร้อยห้าสิบองศาค่ะ ใช้ความร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา สักครู่ค่ะ